นะฮะความเคลื่อนไหวล่าสุดเนี่ยในการรับตัวคนไทย สี่สิบเอ็ด คนจากเมียนมา มาที่จุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพข้ามแม่น้ำสายแห่งที่สองที่อำเภอแม่สายเนี่ยหลังจากได้รับการประสานงานแล้วก็ช่วยเหลือให้เดินทางออกมาจากเมืองเล้าก่ายคือเริ่มต้นเนี่ยมาจากเล้าก่ายนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ถูกนำตัวมาที่เมืองเชียงตุงของเมียนมา ก็มีรายงานนะครับว่าทั้งหมดรอการประสานงานและการอนุมัติจากฟากฝั่งทางการเมียนมาก่อน สำหรับการเคลื่อนย้ายจากเมืองเชียงตุงเดี๋ยวจะมาที่เมืองท่าขี้เหล็กนะครับจากนั้นทางกองกำลังผาเมืองโดยหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากครับจะนำรถโดยสารเนี่ยฮะนี่เราเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับรถโดยสารจากมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดจะขับไปรับที่เมืองท่าขี้เหล็กฝั่งเมียนมาแล้วก็พาข้ามมายังฝั่งไทยผ่านจุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพแม่น้ำสายแห่งที่สองนะครับก็มาเข้าสู่กระบวนการต่อมาก็คือกระบวนการแรกรับนะฮะมี วิธีเรื่องของการตรวจคนเข้าเมืองตรวจสุขภาพร่างกายเบื้องต้น ซึ่งในส่วนตรงนี้เองเนี่ยกองทัพบกจัดเตรียมสถานที่จุดคัดกรองอยู่ภายในอาคารสโมสรค่ายเมงรายมหาราชนะฮะแล้วก็ยังมีจุดพักคอยสำหรับญาติด้วย ซึ่งตลอดทั้งวันนะฮะ ที่ด่านศุลกากรแม่สายพลตรีประพัฒน์ภพสุวรรณผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองและคณะฝ่ายเสนาธิการกองกำลังผาเมือง ร่วมประชุมหารือสรุปสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเพื่อที่จะเตรียมให้พร้อมที่สุดครับ